สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ โลกโลจิสติกส์รายวัน วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเม็กซิโกครับ ประเทศติดพรมแดนกับทางสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับเรื่องภาษีที่จะเรียกเก็บกับทางจีนภาษีนำเข้านะครับคำแนะนำเก็บภาษีนำเข้าจากจีน 50% เพื่อรองรับพัสดุขนาดเล็ก ภาษีเป้าหมายใหม่ ไปที่การนำเข้าจากจีน มาตรการรองรับและพัสดุเพื่อควบคุมการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม งบประมาณปี 2026 ของเม็กซิโก เสนอให้จัดเก็บภาษีการนำเข้าจากจีน 50% ซึ่งส่งหลากหลายประเภท และอาจลดการนำเข้าสินเม็กซิโกไปยังสหรัฐ ภาษีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตอบสนองต่อแรงกดดันจากสหรัฐ เกี่ยวกับการที่สินค้าจีนเข้าสู่ตลาดสหรัฐผ่านเม็กซิโก เม็กซิโกยังได้สั่งห้ามการนำเข้ารองเท้าสำเร็จรูปทันที เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม และระงับการขนส่งพัสดุขนาดเล็กไปยังสหรัฐ ก่อนสิ้นสุดเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม และระงับการขนส่งพัสดุขนาดเล็กไปยังสหรัฐ ก่อนสิ้นสุดการยกเว้นภาษีการเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อหลายภาคส่วนด้วยกัน รวมถึงยานยนต์ สิ่งทอ พลาสติก และอีคอมเมิร์ซ และมีเป้าหมายเพื่อปกป้องอุตสาหกรรม การจัดจ้าง การจ้างงานภายในประเทศ รัฐบาลเม็กซิโก วางแผนที่จะจัดเก็บภาษีนำเข้าจากจีน 50% ซึ่งเป็นสัดส่วนหนึ่งของข้อเสนองบประมาณปี 2026 คือปีหน้านี้นะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องผู้ผลิตภายในประเทศ ควบคู่ไปกับการตอบสนองต่อแรงกดดัน จากสหรัฐ บลูมเบิร์กรายงานภาษีดังกล่าวจะครอบคลุมสินค้าหลากหลายประเภทด้วยกัน รวมถึงรถยนต์ สิ่งทอ นำเข้าสินค้าจากจีน มูลค่ากว่า 51.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้ว หรือเกือบ 20% ของการนำเข้าทั้งหมด ตามข้อมูลของทรัมป์กล่าวว่าเม็กซิโก ที่จะภาษีของสหรัฐ เจ้าหน้าที่เม็กซิโกปฏิเสธ คลอเดีย เชนบอมไม่ได้กล่าวถึงข้อเสนอการจัดเก็บภาษีดังกล่าว ในการแถลงข่าวประจำวันเมื่อวันพฤหัส สบดี สหรัฐและเม็กซิโกเพิ่งขยายระยะเวลาข้อตกลงการค้าเดิมออกไปอีก 90 วัน โดยคงอัตราภาษีนำเข้าสินค้าเม็กซิโกไว้ที่ 25% แทนที่จะเพิ่มเป็น 30% ภายใต้นโยบายต่างตอบแทน ทั่วโลกของรัฐบาลทรัมป์ ในการดำเนินการอีกประการหนึ่ง ห้ามนำเข้ารองเท้าสำเร็จรูปทันที โดยคำนึงถึงความยุติธรรม ที่ไม่ส่งผลกระทบ ต่ออุตสาหกรรม รองเท้าสำเร็จรูป สามารถควบคุมการนำเข้าได้ ตามปกติ กำลังสร้างระบบการผลิตให้กับอุตสาหกรรมนี้ องค์กรอุตสาหกรรม และ รักษาการนำเข้าการจัดส่งพัสดุไปยัง ปกติ บทนี้ซึ่งเป็นผู้นำ การยกเว้นภาษีขั้นต่ำ ตามปกติพัสดุที่บางส่วนมีขนาดเล็กกว่า 800 สหรัฐสามารถเข้าสู่ระบบ ปลอดภาษีของได้ตาม การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในวันศุกร์นี้เป็นผลมาจากแพลตฟอร์ม ที่ ตามปกติในจีน ได้แก่ ชีน และเทมู ซึ่ง เคยใช้ประโยชน์จากการยกเว้นนี้ เพื่อจัดส่งสินค้าโดยตรงไปยังผู้บริโภคที่ให้บริการไปรษณีย์และยังสามารถดำเนินกดดันจากทางอเมริกา ก็คล้ายๆ กับ ประเทศเรานะครับที่มีเรื่องของการสวมสิทธิ์อเมริกาก็มีการกดดันมาที่ประเทศไทยของเรา ให้พยายาม ปกป้องเรื่องการสวมสิทธิ์หาวิธีการ ไม่ให้จีน ทำทีเป็นส่งสินค้าเข้ามา ผลิตแล้วก็ส่งออกไปแท้จริงแล้วไม่ได้ส่งมาเลย บางครั้งก็เป็นการ switch BL ที่ประเทศที่3แล้วก็ส่งไปที่อเมริกาเลย โดยการ ต้นกำเนิดใน Bill of Lading เนี่ยก็จะเป็นประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนครับหากท่านใดมีความประสงค์จะปรึกษาพูดคุยกันในเรื่องของการส่งออก หรือต้องการที่จะนำเข้าสินค้าติดขัดเรื่องพิกัดภาษี Harmonized Code ต่างๆและไม่เข้าใจกระบวนการ ไม่แน่ใจ inbox เข้ามาส่งคอมเมนต์ส่งคำถามเข้ามาทาง ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือTikTok ได้หมดครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ